เอาเปล่าแถวเปล่า
แจ๋วแจ๋ว ห่านห่าน ห่านดูมันดูมันดูมันห่านดูมัน
อันนี้ไม่ใช่เจ้าของนา นี่ เพื่อนดู เจ้าของนา โชว์ความหล่อดิเจ้าของนา แม่ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยวันนี้ มาย่ำหมักให้จานเอกหน่อย สี่ไร่กระทงเดียว โอเคครับลดลงก่อนมาตากล้อง จากช่องคอดชาแนลมา
เออ วันนี้ เพื่อนการจะมา ย่ำนาให้ผมนะครับ วันนี้เราจะย่ำหมักไว้ก่อนครับผม เฮ้ยลงเลยไงน่ะ
ฮะ
เอารอบเดียวพอนะเว้ย
ได้
รอบเดียวพอ
พานฟรี
เออ ดังแต่ท่อล้อไม่วิ่งอ่ะ คุณ สายพานไม่เสียตังค์ซะแล้วฟรี
โอ้พวกมาขายในพันไว้
ใครวะ
เด็กพ่อ
โอ้เด็กน้อยมาขายสายพานไงน่ะ
เวลาถ่ายอะเวลาถ่ายคลิปมึงดูในกล้อง
ก็กูดูอยู่เนี่ย
เรื่องดูเฟรมเวลาจะเดินจะอะไรต้องดูแบบ
แต่กูดูแล้วกูเป็นแล้ว ไอ้กล้องเชื่องช้ามึงเนี่ย
ต้องดับเครื่องก่อนวะ
อ่ะดับ
ดับแล้ว
โอ้เด็ดพ่อวางยาให้แล้ว นี่ขึ้นคอม เหมือนมึงประหลอกเมียมึงเมื่อคืนนี้เลยใช่ไหมที่ตัดเล็บตีนให้เมียมึงอ่ะ
เฮ้ยบ้าไงใครจะไปทำงั้น
อืมกูเห็นเมียมึงลงสตอรี่อยู่อ่ะ ไอเสือพลาดแล้ว
ไปไหนมา ย่ำนาให้หมาหน่อย เออ
ไม่ได้เจ้าของหน้าน้ำดีอ่ะ ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
ไปครับพอละ ตึงๆพอละ โอ้ ทั้งวันแล้ว อืมพอ
ก็ปล่อยตั้งแต่เช้าอ่ะนะ โอ้โหกันน้ำล้นหัวไร่หัวนาเลยอ่ะ
ครับ ทำอะไรเป็นเลยเนี่ย อย่าให้มันสองรอบ
<laughs> อ่ะออกตัวได้ออกตัวได้ มึงรอกูหน่อยเด้เพื่อน
ไม่ค่อยๆเดินก่อน
โหมึงชิวเกินกูก็เดินไม่ทันนะเด้
เองขึ้นเป็นทีเลยวะ แต่ทีเดียวมันแหลกเลยเนี่ย
เออทีเดียวพอแล้วหมักไว้อะ มึง
ลองล้อมได้ไหมเดี๋ยวถ่ายให้มา
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กลัวขุบเนี่ย
ปวดเลยวะ
มึงย่ำผักบุ้งให้จมเลยนะเว้ย
ฮะ
ย่ำเอาผักบุ้งจมก็พอละ
เฮ้ยจมเนี่ยก็ดูดิล่ะ ก็เรายกสุด เนี่ยก็ดูถ่ายเขาดูเลยเขาพูดกับตอนนี้ออกไป เนี่ย
เออว่ะ นี่ผักบุ้งนะผมครับ เต่านี่ยิ้มเลย ผักบุ้งเยอะแยะ แต่ไม่ทันละเพื่อนกันผมย่ำจมหมดละ เต่านี่หน้าบึ้งเลยเวลาย่ำเสร็จอะ โห บรรยากาศข้อดีแล้ววะเพื่อน ลมพัดอย่างเย็นสบายอะ
เอาว่าแถวว่า
แจ๋วแจ๋ว
ไปแล้วตากล้องหอบไปแล้ว ตากล้องจากช่องคอด Channel หอบไปแล้วครับเพื่อนๆ ขุบเลยมิดน้ำเลยปะ นี่ครับ ผมยกสุดเลย สกีอะไม่ใช้เอาลูกขุบเน้นๆเลยครับ คือแบบเนี่ย ผักบุ้งเยอะไงก็ทีเดียวให้แบบ นี่เลยอะ ไปช้าๆรอบเดียวจบ แล้วแช่ไว้สักสามปี แต่นี่ก็เหนื่อยง่ายอ้วน ไอเรามันปัดเปลือง นี่ครับเพื่อนดูเนื้อ โบะโบะเลยจมไปเลยครับเนี่ย นี่ครับ คลิปนี้ไม่ซิ่งนะฮะไปเรื่อยๆใจเย็น อ่ะโอเคครับ เสร็จแล้วนะฮะ จารย์เอกแกกลัวขุบกัดจะให้ขับสักร้อยไม่เอากลัว แม่ตาขาวจริงๆ อ่ะเดี๋ยวขึ้นข้างนอกครับ แล้วให้เป็นตากล้อง นี่ถ้ามึงกลัวคุบกัดมึงกัดมาก่อนเลยนะมึงลงไปเลยนะ กำลังจอดจอดอ่ะ เงียบ
ไอ้สัตว์ก็มันกัดแต่ก็มันกัดกูอ่ะ
โง่ให้มันกัดมันเรื่องมึงเถอะ ยอด แล้วขึ้นมาทำไมบนรถกูเนี่ย
อ้าวก็เฮียขึ้นรถ
เขาไม่ให้เฮียขึ้น
เฮียขึ้นรถอ่ะไอ้สัตว์เมื่อตอนเช้ามึงยังโพสรักกูอยู่เลยแหมกูเต้นน่ารักระบำระบำอยู่อ่ะ
ลงไปไม่ขึ้น
แหมเมื่อเช้ายังโพสรักกูอยู่เลย ไอ้ที่นี้มึงมาไล่กู กูก็เต้นน่ารักนะเว้ยเพื่อน ไอ้ชิบหายสรรหามาแต่ละอย่างเนาะ โอ้ บิดกระไดลงนี่เพื่อน
ระบบ ไฮดรอลิกแบบแมนนวล ไป
กูจะแจ้งตำรวจจับ ไอ้ทำร้ายสัตว์ ฮั่น ฮั่นฮั่น ฮั่นดูมันดูมันดูมันฮั่นดูมัน ดูมันทำไม้เขาอยู่ดีๆอ่ะ
โอ้ทางพอดีเลยว่าเอก
ฮะ เฮ้ยกันไปกัน อีก เป็นที่อะไร
ฮะ
เป็นที่อะไรล่ะ
กระดานลูกมันเก่าแล้วอันนี้คุบตัวเก่า ไม่ได้เอาตัวนั้นมา
ก็มึงไป ไอ้นั้นน่ะ
ไม่เกี่ยววะจะพังอยู่แล้ว เสร็จ อันนี้ไม่ใช่เจ้าของนา นี่ เพื่อนดู เจ้าของนา โชว์ความหล่อดิเจ้าของนา แม่ ทำไมเอี่ยมจังอะ
อ้าวเอี่ยมอานะเพื่อน
ไปแล้วครับนี่เดี๋ยวก็หมักไว้ก่อน สัก เอ่อ
เดือน
ปีใหม่ ปีใหม่เขามาย่ำอีกที ไปแล้วครับ พอดีคำพูดคำจาพูดกับเพื่อนนะผมพูดกันอย่างนี้นะครับก็ขออภัยในสิ่งที่แบบหยาบคายนิดนึงคือ เพื่อนกันนะพูดกันนะ